ทุกๆอย่างมันต้องใช้เวลาสะสม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะครับ มีครั้งหนึ่งผมเคยไปบรรยายที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เป็นโรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงม หก เลย มี ผมผมพูดถึงเรื่องของดอทจุดอะจุดที่เราต้องต่อในชีวิตอะ จุดที่หนึ่งเราต้องรู้ว่าเราชอบอะไร คุณต้องรู้ก่อน อันนี้คือ โมเดลของการเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพในนั้นๆนะ อันที่หนึ่งคุณต้องรู้ว่าคุณชอบอะไร เมื่อคุณรู้ว่าคุณชอบอะไร คุณฝึกฝนมันและอันที่สองคุณต้องเรียน เรียนให้มันตรงกับที่คุณชอบ นี่คือคุณได้สองดอท อันที่สาม ทำงานในสิ่งที่ชอบและสิ่งที่เรียน ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณจะเข้าไปสู่ความเป็นเลิศ ของวิชาชีพ ซึ่งทุกคนต่อดอทได้ยากมาก สามอันนี้ บางคน เองชอบอะไร แต่ดันไปเรียนอีกอย่างหนึ่ง แล้วสุดท้ายก็ทำงานในสิ่งที่ตัวเองเรียน เขาได้แค่ สองดอท ดอทแรกหายไป พรสวรรค์หายไป ได้แต่มันสมองคือเรียนมาแล้วก็ทำงาน บางคนรู้ว่าชอบ แต่ตอนเด็กๆไม่มีใครแนะนำ ไปเรียนอีกอย่างหนึ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบไม่ได้รัก สุดท้ายมาทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบ ได้แค่สอง ถูกไหมมันเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพยากนะครับ การเป็น คมเนี่ยคุณต้อง มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ แล้วคุณต้องเรียนเพื่อมา support ความพรสวรรค์ของคุณ แล้วคุณต้องทำงาน ในสิ่งที่รัก